ถ้าโน้ตทำเป็นแบบ Spark Ad แบบนี้เนาะมันอยู่ที่เราต้องตกลงกันก่อนถูกไหมว่า งานนี้ผมขอนะ หมายถึงว่าผมขอยอดขายนี้ เพราะว่าผมอะต้องการที่จะใช้เงินของผมในการยิง ad แล้วผมต้องการจะส่งลูกค้าเนี่ยเข้ามาที่ TikTok Shop ของผมใช่ไหม ดังนั้นมันต้องตกลงกับทางคนที่ทำคอนเทนต์ให้กับเราก่อนนะ สมมติว่าตกลงกันเสร็จปุ๊บ คราวนี้แหละครับโน้ตจะเป็นคนติดตะกร้าเองครับ แล้วติดตะกร้าอะไร ก็ติดตะกร้าช็อปโน้ตไง พอยิงไปปุ๊บ เวลาลูกค้ากด call to action ปลายทางมันจะเข้าที่ TikTok Shop โน้ตนั่นเอง แต่จริงๆ แล้วมันสามารถตกลงกันได้ สามารถทำอีกโมเดลหนึ่งก็ได้ก็คือว่าผมทำตัวเหมือนเป็นเอเจนซี่แล้วผมอ่ะยิงให้เขา แต่ให้เขาติดตะกร้าเอง แล้วขายได้ก็เข้าช็อปของคนที่ทำคอนเทนต์ก็ทำโมเดลแบบนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็คือเราทำตัวเองอ่ะเหมือนเป็นคนที่เป็นเอเจนซี่คือยิงโปรโมทคอนเทนต์นั้นให้ แต่ว่าเวลาลูกค้า landing นะครับให้ landing เข้าไปที่ช็อปของเจ้าของช่องก็ได้ด้วยเช่นกัน อันนี้ขึ้นอยู่กับการเจรจาตกลงกันนะครับ ว่าจะให้ใครเป็นคนติดตะกร้านะครับ